สายลมพัดผ่านบ้านสวนริมคลอง
สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายพื้นที่ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ ธาราวิ่งอยู่ถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามเดิมครับถนนสุวรรณสอน ฝั่งซ้ายมือครับมีโรงงาน แล้วก็เป็นที่ตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลดงขี้เหล็ก ขับไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไป เราจะเลี้ยวซ้ายบริเวณเรียบกำแพงวัดนิโคธาวาสขับเข้าไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรจะถึงแปลงของเราครับ ที่แปลงนี้เข้าออกได้หลายทาง ซึ่งถ้าเกิดว่ามาจากเส้นสุวรรณสอนเส้นเดิมครับสามารถที่จะเข้าก่อนถึงแยกดงบังเข้ามา
ถึงวันฝนที่เธอและฉันเคยมอง
ได้เลยครับ แปลงนี้จะอยู่ระหว่างกึ่งกลางถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามเก่ากับถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามใหม่ครับ
แรงใจทุ่มคง อีกต้นไม้แค่เพียงเข้ามา ที่ดินแปลงไหน แปลงเล็กมีมง แต่สวรรค์อีเหมาะสมไม่ผิดหวัง ตัวสร้างร้างร้อนหรือบ้านสวนเป็นไป ไม่ได้ยาก
หากคุณผู้ชมกำลังมองหาพื้นที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับไม้ล้อมไม้ประดับปลูกผลไม้ทุเรียนเงาะลำไย สร้างบ้านสวนบ้านพัก
บริการด้วยใจ
ปลูกไม้ล้อมไม้ประดับ
ได้นำสนอง
ทำพื้นที่ จุดรับซื้อไม้ล้อมไม้ประดับก่อนที่จะขนไปจำหน่ายขายทั่วประเทศครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้จะอยู่ในแหล่งในศูนย์กลางการจำหน่ายขายไม้ล้อมไม้ประดับ มีทุกชนิดครับคุณผู้ชมครับมีทุกชนิดคุณผู้ชม search มาที่ตลาดดงบังได้เลยครับเป็นแหล่งขายไม้ล้อมไม้ประดับที่ใหญ่ที่สุดนะครับในภาคตะวันออกครับ มีทุกชนิดเลยนะครับทุเรียนก็ยังล้อมขายครับทุเรียนมังคุด มีทุกประเภทเลยนะเงาะลำไย มะม่วงมะพร้าวมะนาวโอ้มีทุกอย่างเลยนะในที่นี่เรียกได้ว่าคุณผู้ชมมาหาต้นไม้ต้นอะไรครับก็เจอในที่นี่ครับ ที่ตลาดดงบังตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับที่ของเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ เป็นถนนคอนกรีตนะฮะตรงนี้จะอยู่หมู่เก้าตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ คุณผู้ชมที่มาชมครับสามารถที่จะศึกษาตำแหน่งที่ตั้งครับเราจะปักหมุด location ไว้ในใต้คลิปวิดีโอนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ศึกษาตำแหน่งพื้นที่สภาพแวดล้อมในพื้นที่ครับ สองฝั่งข้างทางครับเข้ามา มีสวนทุเรียน สวนไม้ล้อมไม้ประดับครับ ที่ของเราครับมีไฟฟ้ามีน้ำประปาพร้อม นะฝั่งซ้ายมือก็เป็นสวนทุเรียนครับพร้อมเก็บจำหน่ายขายแล้วครับเนี่ยฮะที่ของเราครับถึงแล้วครับที่เราเคลียร์ลิงไว้ให้กับคุณผู้ชมคุณลูกค้าเรียบร้อย สามารถมาปลูกสร้างได้เลยครับมาเอาไม้ล้อมไม้ประดับมาลงหรือว่าจะปลูกทุเรียนในพื้นที่สามารถปลูกได้ครับมีแปลงเพื่อนบ้านครับแปลงข้างเคียงเราสามารถที่จะสอบถามได้เลยฮะในการปลูกทุเรียนรูปแปลงตามโฉนดครับตามไฮไลท์สีเหลืองนะครับด้านหน้าจะติดทางสาธารณประโยชน์ครับท้ายมีคลองสาธารณประโยชน์ให้สูบน้ำมาใช้ประโยชน์ได้ตลอดทั้งปีครับตอนนี้เราวิ่งอยู่ในแปลงของเราครับถนนที่เราวิ่งเป็นถนนลูกรังที่เราเอามาเทเอง แนวเขตของเราครับจะอยู่แนวขอบเสาไฟนะจะมีร่องระบายน้ำนะครับตรงนี้จะเป็นคลองไส้ไก่ นะน้ำจะไหลลงไปที่ สระที่เราขุดไว้นะครับเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในช่วงหน้าแล้ง
แค่ถึงวันฝนที่เธอและฉัน
แปลงนี้มีไฟฟ้ามีน้ำประปาให้กับคุณลูกค้าคุณผู้ชมเรียบร้อยครับ สามารถมาพักอาศัยได้เลย
พลิกต้นไม้แค่เพียง
นะครับตรงนี้จะเป็นคลองไส้ไก่ครับที่เราขุด นะให้น้ำไหลนะลงไปที่บ่อ ตรงนี้เราให้ไปเลยครับคุณผู้ชมครับเป็นโครงสร้างนะสามารถมาดัดแปลงต่อเติมเสริมแต่งตามความประสงค์ของคุณผู้ชมได้เลย นะบรรยากาศดีๆครับ ในพื้นที่ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
รับรองว่าถูกใจไม่ต้องกังวลใจสักนิด
เมื่อก่อนนี้จะทำเป็นซุ้มไก่ครับเลี้ยงไก่ชน
บริการด้วย
สามารถมาดัดแปลงตามไอเดียของคุณผู้ชมได้เลยครับทำเป็นที่พักอาศัยทำเป็นโกดังเก็บ
พุ่งไร มาชมมาหันให้เห็นด้วยสายตา อสังหาปราจีนไม่ทำให้เสียเวลา นะ
มือจึงเก่งเกษตรใช้งานได้คงทน บ้านสวนปิดครอมพร้อมให้คุณสนอง แท้รับบริการอย่างแข็งขันไม่เป็นบอกว่า ลูกขอคือรักก็แทนที่เราคงมัน
แนวเขตด้านหลังครับเราจะมีคลองไส้ไก่นะเป็นตัว กำหนดแนวขอบเขตครับแล้วก็ของเราจะมีหลักแนวเขตครับ เลยคลองไปประมาณหนึ่งเมตร
มาร่วมสนุกและพัฒนาที่ดินด้วยใจ อสังหาปลาจีนพาราดันเชี่ยวชา
บริเวณคลองไส้ไก่ครับเราก็ปลูกผักหนามตรงนี้ฮะไว้ ถ้าปลูกเยอะๆนี่สามารถเก็บไปจำหน่ายขายที่ตลาดดงบังได้เลยนะครับ ตลาดดงบังอยู่ห่างจากที่ของเราประมาณสามกิโลเมตรเท่านั้น เนี่ยครับผักน้ำครับมีคุณค่าทางโภชนาการนะฮะ ด้านสมุนไพร แนวเขตครับจะเลยป่ากล้วยตรงนี้ไปครับแล้วก็เลาะแนวไปตลอดทั้งแถบครับเลยคลองไส้ไก่ไปประมาณสองเมตร ส่วนด้านนี้ครับนู่นเลยนะฮะหลักเสาเขตของเราครับจะติดกับสวนไม้ล้อม ต้น silver oak ครับ บ่อนี้เราขุดไม่ลึกนะครับเราขุดไว้สำหรับพักน้ำ บ่อขนาดประมาณ ไม่ถึงหนึ่งร้อยตารางวาไม่ถึงหนึ่งงานนะฮะตรงนี้เรายังสามารถที่จะสูบน้ำจากคลองสาธารณประโยชน์ครับมาพักในบ่อของเราแล้วก็เอาไปใช้ในพื้นที่ของเราได้เลย สำหรับแปลงนี้ ครับเราสามารถสูบน้ำจากพื้นที่ คลองสาธารณประโยชน์ตรงนี้ซึ่งมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ คุณผู้ชมสามารถตั้งเครื่องสูบน้ำครับมาพักที่บ่อของเราแล้วก็สูบต่อไปใช้ได้เลยครับคุณผู้ชมที่กำลังหาพื้นที่เตรียมวัยเกษียณครับพื้นที่แปลงนี้อุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวครับน้ำไฟพร้อมมีคลองสาธารณประโยชน์ครับนอกจากนี้ยังมีแปลงตัวอย่างแปลงข้างเคียงครับปลูกไม้ล้อมไม้ประดับปลูกทุเรียนปลูกผลไม้ต่างๆ ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมด้วยเลยนะครับสำหรับคุณพี่ที่กำลังมองหาพื้นที่ทำการเกษตรในวัยเกษียณบ้านสวนแปลงนี้เหมาะเลยครับ การเดินทางครับถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่กิโลเมตรจากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่กิโลเมตรจากตรงนี้ไปทะเลบางแสนครับชลบุรี ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรเข้าตัวเมืองครับเปรียบเทียบจากห้างโรบินสันปราจีนบุรีครับสิบห้ากิโลเมตรไปโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับสิบสามกิโลเมตร ไปจังหวัดนครนายกครับไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านระยะทางประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตรถ้ามีลูกมีบุตรหลานอยากไปเรียนมหาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตปราจีนครับจากตรงนี้ไปประมาณสิบกิโลเมตรไปด่านเขาใหญ่ครับฝั่งปราจีนบุรี ระยะทางประมาณสิบสี่กิโลเมตร
บ้านสวนติดครอมพอไม่คุณสนอง
นะครับแปลงข้างเคียงฝั่งขวาครับมีสวนทุเรียนพร้อมเก็บผลผลิตแล้วนะฮะแล้วก็ฝั่งซ้ายมือครับ ที่เรามองเห็นฮะตรงนั้นจะเป็นไม้ล้อมไม้ประดับ เรียกได้ว่าครับพื้นที่ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีเป็นศูนย์รวมไม้ล้อมไม้ประดับครับทุเรียนปราจีนบุรี ผลไม้ปราจีนบุรีครับที่นี่เลยนะครับในตลาดดงบังมีจำหน่ายขาย พื้นที่แปลงนี้ก็จะอยู่ใกล้ครับใกล้กับตลาดดงบังแหล่งขายไม้ล้อมไม้ประดับเลยนะครับคุณผู้ชมที่สนใจครับติดต่อเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด สาม ครับคุณชาติครับ เจ้าของที่ดินเจ้าของแปลงโดยตรงเลยนะราคาสองล้านแปดแสนครับราคานี้เหมารวมยกแปลง คุณผู้ชมสามารถเจรจาต่อรองได้เลยครับ กับคุณชาติเจ้าของที่ดินแปลงนี้โดยตรง ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับ วันนี้ธาราพาคุณผู้ชมเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะขายครับพื้นที่ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีเนื้อที่สี่ไร่สามงานยี่สิบตารางวา เหมารวมยกแปลงครับสองล้านแปดแสนราคานี้รวมโอนให้กับคุณผู้ชมที่สนใจเลยนะฮะ คุณผู้ชมที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับกับเจ้าของที่โดยตรง นะหรือว่าคุณผู้ชมที่ต้องการหาเพื่อนมาแบ่งนะฮะสามคนคนละหนึ่งไร่ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ
ที่เธอและฉันเคยต้อง
วันนี้ธาราขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านครับมีความสุขความเจริญฮะสุขภาพพลามัยแข็งแรงตลอดกาลไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ค้าขายเจริญรุ่งเรืองครับประกอบกิจการทำหน้าที่การงานอะไรครับก็ขอให้ราบรื่นตลอดเวลา เงินไหลมาเทมาครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ วันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ
สวนเป็นไป ไม่ได้ยาก รับรองว่าถูกใจไม่ต้อง